โอ้โห ขายดีจนจนต้องโดนแบน
เหนื่อยอะโอ้
<laughs> ออกจากหมู่บ้าน
ใช่แล้วก็
วันนี้เรามาอยู่ที่ท่าอิฐนะครับ ตามหาร้านปูเขาบอกว่าเป็นร้านที่อร่อยมากอยู่แถวท่าอิฐ จริงร้านนี้เนี่ยขายในหมู่บ้านนะ แล้วปรากฏว่าขายดีจัด โดนเพื่อนบ้านร้องเรียน <laughs> โดนแบนเลยต้องระเหตุออกมาเปิดร้านอยู่ข้างนอกนะ เออทำกันแบบจริงจังละ แสดงว่าอร่อยจริงนะเพื่อนๆ อ่ะลองมากินดูนะฮะ เจอแล้วครับ ร้านคุณนายขนมจีนน้ำยาปู ขนมจีนน้ำยาปูก้อน ปูก้อนผัดพริกเหลือง ข้าวกะเพราปูก้อนปูก้าม หอยจ้อปู ข้าวไข่ปูก้อน ข้าวผัดปู ร้านนี้ปูล้วนๆ
ใช่
กุ้งไม่มี หอยไม่มี
ไม่มีปู lover อย่างเดียว
เพราะฉะนั้นเออเป็นปู lover ใครที่เป็นสายปูเนี่ยต้องมาร้านนี้
เออ ใช่
ปูที่อร่อยที่สุดของพี่คือปูอะไร
ถ้าเป็นปูก้อนจะผัดพริกเหลืองถ้าเป็นปูกล้ามจะผัดกะเพรา
อ่าฮะ อ่า
เด็กๆวัยรุ่นมาก็จะเป็นข้าวไข่ข้นปูก้อนมันจะมี creamy อ่ะความเป็น
อ่า
creamy อ่ะเออถามเงินอยากได้ไหมอยากนะ
อ่าฮะ
แต่ร่างมันไม่ไหวอ่ะทำจนแบบผัดจนมันทะเลาะกันนะโยนกระทะตะหลิวอะไรแบบบ้าบอเคยเห็นเวลาคนขายดีๆไหมที่ทะเลาะกันอ่ะ
เออ
โยนกระทะตะหลิวอะไรแบบจะตีกันแม่แห่งแบบแบบคือเหมือนแบบ
แล้วตอนนั้นคือขายในบ้านเลย
ใช่
ตรงลานจอดรถอะไรอย่างนี้เลยป่ะ
ใช่ก็ลงโรงรถอ่ะ
ลงรถเลย
ลงรถกับใต้ต้นมะม่วงอ่ะ
แล้วขายดีจนข้างบ้านพี่เขาไปโวยอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
หลังบ้านอ่ะน่าจะหลังบ้าน
เพราะกลิ่นมันไปควันไปอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผัดพริกขี้หนูนี่จามมาทั้งวัน
ผัดทั้งวันไง เออผัดแบบผัดทั้งวันคือแบบโต๊ะหนึ่งนะกินนะสิบอย่าง
เออ
สั่งกลับบ้านอีกสิบอย่างมันเหนื่อยอ่ะโอ้
จนต้องโดนแบน <laughs> ออกจากหมู่บ้าน
ใช่
อันนี้เป็นสูตรสูตรภาคใต้
ใช่ถือเลย
นี่เนื้อปูเนื้อปู
เออแต่ว่าวันวันวันศุกร์อ่ะเออก็ยังไม่จ้อปูค่ะแม่วันนาเจ้าดังค่ะจากชลบุรีลูกค้ารู้จักทั่วประเทศจ้อปูแม่วันนาใช่
วิ่งมาจากชลบุรีเลย โอ้โห นี่ขนาดร้านอยู่ข้างๆถนนนะ ภัตตาคารค่ะ ปูภัตตาคาร โอ้โหดูดิ พี่
ฮะ
อันนี้ทำได้มีกำไรไหมเนี่ย เพราะพี่ใส่ปูเยอะมากเลยอะ
เพื่อนของลูกชายเป็นเจ้าของแพปูที่สุราษฎร์
อ๋อ
ส่งเช้ามาจากสุราษฎร์ทุกวันเลยเนี่ยอันนี้ก็เพิ่งมาจากสุราษฎร์มาตอนเที่ยงเพิ่งมาส่งเนี่ย
อ๋อ เห็นว่าพี่ก็ได้ราคาส่งมา
ใช่ก็ได้ราคาดี
ก็เลยแบบให้ลูกค้าได้เยอะ
เออก็เราก็คือก็เราก็คือกำไรลูกค้าถามว่า
อ่าฮะ
หม้อร้อยห้าสิบเนี่ยถือว่าไม่แพงนะ
อืม พี่ใส่ปูเหมือนหม้อแล้วสามร้อยอ่ะ ปูที่ใส่เยอะมากอ่ะ อันนี้คือร้อยห้าสิบบาท
ใช่เนื้อปูวุ้นเส้นร้อยห้าสิบ
แล้ว โหจิ้ม seafood นะครับ นี่
แล้วตรงเนี้ยเช่าเท่าไหร่เนี่ยพี่ ฮะเช่าเป็นรายวันโอ้ยนี่เช่าเดือนนะ
ใช้ได้ แซ่บน้ำจิ้ม
คือเราก็ขายขายตามต้นทุนอะ
ครับ
ถ้าเป็นปูก้อนอะเราก็ขายแพงหน่อยเพราะปูก้อนมาโลละสองพันนะแดง
อืม
ไอ้ปูก้อนที่เป็นกันเชียงอะที่มันอวบๆอะ
อือฮึ
อย่างนั้นเราก็ขายแพงหน่อยอะอย่างนี้มาถูกหน่อยเราก็ขายได้ถูก
เดี๋ยวนะพี่อันนี้ชื่ออะไรนะ
ปูก้อนผัดพริกเหลืองคือของเราอ่ะเอาพริกเหลืองไปตำกับกระเทียมเลยเนี่ยเรามีเอาพริกไทยลงไปตำด้วยให้มันมีความร้อนของพริกไทย
อ่าฮะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนด้วย
แล้วก็ร้อนใช่ใช่ใช่
จานเท่าไหร่นะพี่
ถ้าเป็นกับข้าวสามร้อยสามสิบค่ะ
พี่บอกว่าโลละสองพัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมเฉพาะปูเนี่ยสองร้อยนะ
สองร้อยแล้ว
แต่อันนี้จานสามร้อยสามสิบ
อ่ะก็นี่ดูดิปูเราก้อนใหญ่ไหมล่ะน้าแดงดูดิ
เอา เอานะเดี๋ยวลองดูนะปูก้อนผัด
ปูก้อนผัดพริกเหลือง
ผัดพริกเหลือง
แล้วของเราอ่ะที่อื่นจะใส่ถั่วถั่วฝักยาวแต่เราใส่ถั่วหวานเพราะว่าถั่วฝักยาวบางคนเขาบอกเหม็นเขียวแต่ถั่วหวานมันจะฮะมันถั่วหวานมันจะหวานกว่าไงเออ
อืมอืมอืม รสแปลกดีไม่เหมือนใครนะ เบิ้ลเลย เป็นรสที่แปลก ไม่เหมือนที่อื่นอันเนี้ย เพราะมันมีพริกไทยเออมีเครื่องดื่ม
น้ำส้มคั้นอร่อยนะไม่หวานด้วย
สายปู
ปูเลเวอร์
มากินแล้วมื้อเย็นอ่ะ
ก็ทางร้านของเรานะคะเน้นคุณภาพของปูนะคะปูนี่สดจากแพปูทางสุราษฎร์นะคะเราเน้นคุณภาพแล้วก็เน้นรสชาติของอาหารแล้วการบริการนะคะอยากให้มาทานกันนะคะทุกท่านนะคะยังไงเรียนเชิญเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะฝากร้านคุณนายขนมจีนน้ำยาปูด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ร้านนี้อยู่บนถนนท่าอิฐนะครับตรงข้ามกับอเมซอนแล้วก็จะมีธงชาติใหญ่ๆตรงนี้นะตรงข้ามธงชาติ นี่ครับนี่คือบรรยากาศร้านครับมากันแบบดิบๆแต่ว่ารสชาตินี้ สะใจวัยรุ่นแน่นอนครับสำหรับใครที่เป็นสายปูนะ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงจอดรถก็สะดวกสบายครับเข้ามาด้านหลังร้านนี้ลานจอดรถเพียบเลยปูล้วนๆ